การให้อภัยสำคัญที่สุดในชีวิตคู่ของคุณนะคะ ซีรีส์ชีวิตแต่งงานให้ประสบความสำเร็จมาแล้วค่ะทุกคนนะคะ อี พี นี้นะคะหน่อยจะพูดถึงเรื่องของการให้อภัย เพราะมันสำคัญมากกับการที่คุณจะต้องใช้ชีวิตคู่ให้ประสบความสำเร็จ เพราะถ้าขาดเรื่องนี้ไปนะคะ มันจะเป็นไปได้ยากมากที่คุณจะเดินต่อไปด้วยกันนะคะ ในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่นะคะ แล้วเรื่องของการให้อภัยเนี่ยไม่ใช่ว่าพอเราบอกว่าให้อภัยเสร็จแล้ว เมื่อคุณกลับมาทะเลาะกันอีก คุณก็จะนำเขาเรียกว่าอะไรความผิดพลาดในอดีตกลับมาเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรอาวุธในการที่จะทำร้ายคู่ชีวิตนะคะ ไม่ได้นะคะ นั่นน่ะหมายความว่าไม่ได้ให้อภัยจริงๆ เราจะบอกไว้ประมาณนี้นะคะว่า การที่ คุณนะคะพยายามพิสูจน์ตัวเองว่าฉันนี่เป็นคนถูกนะคะ แล้วคนที่เคยทำอดีตที่ผิดพลาดเช่นคู่ชีวิตของเราเนี่ยเขาเป็นคนผิดแล้วจะทำให้ตัวเองดูดีขึ้น ตัวเองว่าไม่ใช่ไม่ใช่คนผิดเป็นคนที่รู้สึกว่าฉันไม่เคยทำผิดมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์ของเราดีขึ้นเลยในขณะเดียวกันนะคะ คนที่ได้ฟังคนที่ถูกกล่าวหาคนที่โดนโทษซ้ำแล้วซ้ำเล่าพูดความผิดต่อเนื่องหลายๆครั้งนะคะ เขาจะรู้สึกเจ็บใจนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า เขาไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นคนดีได้เลยเหรอเนี่ยมันจะทำให้ความรู้สึกนั้นฝังลงไปในชีวิตคู่ของเรา เพราะฉะนั้นนะคะ การให้อภัยสิ่งที่หน่อยอยากจะแนะนำในชีวิตคู่มันสำคัญมากๆนะคะ โดยเฉพาะสำหรับใครที่ มีปัญหากันทะเลาะกันนะคะ อันดับแรกก็ถ้าถ้ามีความผิดหรืออะไรกันก็อยากจะให้เคลียร์กันนะคะ ให้ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ แล้วก็ให้อภัย และสุดท้ายการให้อภัยจริงๆเนี่ยไม่ใช่ว่าอย่างที่หน่อยบอกไม่ใช่ว่าเอากลับมาเป็นอาวุธอีกนะคะ แต่ว่าอันดับแรกให้เราให้อภัยมันก็คือการยกภูเขาออกจากอกเรานะคะ พอเราเคลียร์กันอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ คนแรกที่เราจะได้คือตัวเราก่อน เราจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ปัญหาที่จะต้องมาหนักอกหนักใจ เพราะเราเคลียร์กันเรียบร้อยนะคะ เราก็ต้องไม่ทุกข์กับเรื่องนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเก็บไว้เก็บโกรธไว้นะคะ แล้วก็เอาปัญหานี้มาทิ่มแทงกันตลอดไปนะคะ มันก็จะทำให้ทุกข์ทั้งเราทุกข์ทั้งเขาไม่จบไม่สิ้น ทั้งที่ปัญหามันก็ผ่านมานานแล้วนะคะ ให้อภัยเคลียร์กันไปแล้ว นะคะ ก็ฝากไว้ในชีวิตคู่นะคะ มันสิ่งสำคัญมากที่คุณจะต้องมีก็คือการให้อภัยนะคะ เพราะสิ่งนี้แหละจะทำให้ ความสัมพันธ์ของคุณมันมัน มันมันดีขึ้นนะคะ แล้วก็หน่อยจะบอกว่าไอ้สิ่งที่หน่อยมาพูดเนี่ยนะคะ หน่อยเองก็ได้ลงมือทำแล้วนะคะ ว่าการให้อภัยเนี่ยมันมันรู้สึกว่ามันเบาใจนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตอนเนี้ยนะคะ ชีวิตคู่ของหน่อยก็คือรักกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ดีมากๆนะคะ ไม่ใช่ว่าหน่อยมาพูดแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่จริงๆแล้วชีวิตคู่ของทุกคนนะคะ ไม่ไม่มีใคร perfect นะคะ รวมทั้งตัวหน่อยเองด้วยนะคะ คู่ชีวิตเนี่ยก็ไม่ได้ว่า perfect ก็ไม่ได้ว่าเขาไม่เคยทำผิดไม่เคยทำอะไรมา แต่ว่าในมุมมองของเราเนี่ยคือ เราไม่ได้เก็บโกรธตรงนั้นแล้วเราเคลียร์กันให้จบนะคะแล้วความสัมพันธ์มันก็จะเดินหน้าต่อไปนะคะมันก็จะทำให้ เป้าหมายของเราที่เราตั้งไว้นะคะพันธสัญญานะคะสิ่งที่เราสัญญากันไว้ในตอนเริ่มต้นชีวิตเนี่ยมันก็จะดำเนินชีวิตไปได้แล้วก็ไม่เอาเรื่องเดิมๆนะคะมามาพูดกันนะคะนี่แหละมันก็จะเป็นทำให้ มีความสุขทั้งสองฝ่ายนะคะก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะว่าการให้อภัยนะคะเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในชีวิตคู่นะคะสิ่งแรกที่คุณจะได้ถ้าเป็นคนที่ไม่เก็บโกรธนะคะแล้วก็ให้อภัยคู่ชีวิตได้นะคะก็คือทำให้คุณรู้สึกสบายใจก่อนอันดับแรกนะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ถ้าเกิดปัญหาขึ้นก็ต้องเคลียร์กันก่อนให้จบตรงนั้นก่อนนะคะแล้ว คุณจะมีชีวิตคู่นะคะที่ยอดเยี่ยมแน่นอนนะคะถ้ามีหลักคิดนี้ก็คือการให้อภัยนะคะก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ อย่าลืมติดตามเพจนี้นะคะหรือว่าฝากกดแชร์นะคะในคลิปนี้นะคะเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับอีกหลายๆคนที่กำลังมีปัญหาเรื่องนี้ด้วยนะคะเจอกันในคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ